จะมีสะพานนะครับ อ่า มีสระน้ำ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำ อ่า อันนี้ฝากทิ้งด้วยนะครับ มาช่วยกันรักษาด้วยนะครับ อ่า มาแล้วครับ ตรงนี้ห้ามผ่านนะครับ สะพานตรงนี้ห้ามผ่าน จะเป็นฝายกั้นน้ำครับ อ่า มีภูเขาครับ ตรงนั้นจะเป็นภูเขา จุดนี้ ทางลงอยู่ไหนเนาะ ทางลงอยู่พูน
จะใช่เลย จะใส่
อันนี้ทางลงครับ อ้อมนิดนึงครับ
ไม่ไหว
ตามกันไปเลยครับผม สำหรับต้นน้ำครับ เป็นไงครับ มาอันนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วมา
มาครั้งที่เท่าไหร่ครับนี่
สองเชือ เออ ตอนนั้นมา มาไม่ถึงครับ ลงมาไม่ถึง ขาเจ็บ มาเจอทางลงครับ ชันนิดนึงครับ
น้ำจับดีๆดิ นี่ของใครด้วยนั้น จับราวลูก
โอ้ ระวังนิดนึงนะครับ จุดนี้จะเป็น ปล่อง ปล่องพญานาคนะครับผม ตอนนั้นมาไม่ได้มีบันไดแบบนี้ครับ แต่ แต่ไม่ได้อัดคลิปนะครับช่วงนั้น นี่พ่อปู่ยอดรวย
ไปก็เป็นล่างมาเขาก็ริมโฟโต้ แล้วก็ว่าง
ตายาย
จะเป็นท่ายาดม
อ่า อู้สวยงามมากครับ สวยงาม จะมีผู้คนมามากมายครับผม เจอทำ ถ้ำตรงนี้จะเป็นถ้ำข้างในครับ ลอด ลอดทะลุได้ครับ นี่
ตีน เกือบ เออพี่วาง ได้เฮีย
แขนมันตึง ดึงเด้อ ดึงปล่อยเด้อ ดึง